สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ สเปนพบกับโครเอเชีย ก่อนที่จะไปรับชมนั้นฝากเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามานะครับ คู่นี้เชียร์ทีมไหน ทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติโครเอเชีย มาดูบรรยากาศในสนามครับ เจ้าเจ้าภาพเยอรมนีครับปีนี้ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เยอรมันเป็นเจ้าภาพฮะ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติโครเอเชีย ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันเป็นทางด้านสเปนครับได้เคบอลบุกจากซ้ายไปขวา วันนี้สเปนอยู่ในชุดสีแดงครับ ส่วนโครเอเชียอยู่ในชุดสีน้ำเงิน เริ่มเกมเป็นบอลของสเปนครับจังหวะนี้อยู่ที่เฟอร์ลัน
Well, it's vital that you don't have an off day in this group game.
เฟอร์ ลันฝั่งขวา วนกลับไปที่กาวี กาวี กระชากหลุดจังหวะนี้โดนเสียบล้มลงไปหน้ากรอบเขตโทษกวาดิโอ
Is key to progressing further in the
ใบเหลืองครับ โครเอเชียโดนใบเหลืองครับกวาดิโอจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ
And he's going to be under a lot of pressure now.
มาดูภาพช้าครับ
That was a poor challenge.
โอ้โหไปเสียบโมราต้าฮะจังหวะนี้ เอฟ ซี ที่ตามช่องเราครับกดไลค์กดแชร์ฮะเชียร์ทีมไหนแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามาได้ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับเชียร์ทีมชาติไหน ช่วงนี้เป็นลูกฟรีคิกทางกาบขวาของสเปนครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ด โอยาซาเบล เบอร์ยี่สิบเอ็ดออกชื่อถูกไหมครับ กำลังจะเปิดฟรีคิกเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ เบอร์ยี่สิบเอ็ดเปิดย้อยๆในกรอบมงสลมาเปริสิต โคเชียเคลียร์ออกมาก่อน ถึงลาโปเต้ ลาโปเต้ไปที่ คิมโด ย้อนกลับมาที่เมริโน เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ เซซบี ในกรอบเขตโทษมอริโนยิงติดซ้ำอีกยังไม่ได้ โครเอเชียตัดบอลได้ ฝั่งซ้ายโควาซิช ผู้เล่นจับตามองในเกมนี้เกาหลี ตอนนี้โครเอเชียสวนกลับมาที่โควาซิชในกรอบเขตโทษยิงลงโอ้โหบินเซฟไซมอนนะ อยู่ในไซมอน ซูเปอร์เซฟเมื่อสักครู่ครับไม่ให้สเปนโดนยิงประตูครับ ไม่ให้ช่วยให้สเปนไม่เสียประตูจังหวะนี้ โครเอเชียได้ลูกตัวมุม ลูก้าโมริชยืนอยู่ตรงบอลครับ ส่วนกลับของโครเอเชียอันตรายเหมือนกันจังหวะนี้ลูก้าโมริชจะเป็นคนเปิดโค้งโค้งมาในบงลูกนี้ครับ เช็ดเกินไปบอลยังไม่ออก อยู่ที่โบสมาที่โควาซิชอีกครั้งหน้ากรอบเขตโทษกวาดิโอยิงเท้าซ้ายลูกนี้หักข้อบอลออกข้างออกหลังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ
Well, the less said about that, the better. Not a good decision from him.
เป็นลูกตั้งเตะครับ อยู่ในไซมอน จะเป็นคนเปิด ชิมอนเลนซัน ที่ฝั่งซ้ายครับ กิมโด
Certainly is. Spain have got some great young players, but the problem they've had in previous tournaments is,
พาขึ้นมา จ่ายขึ้นมาไม่ผ่านเซน
do they play with enough penetration?
สเตนซี
Yes, they keep possession.
มาที่เมเจอร์
Yes, they like to have the ball,
เสียบอลให้สเปน ครับ
but you have to penetrate when you get into the right sort of areas.
ขึ้นไม่ ไม่เละ
And that's been the problem for Spain recently.
ไม่ขึ้นเกมเลยฮะสเปน
I think they're going to get through this group.
อยู่ฝั่งซ้าย
Can they go all the way? Probably not.
ตรงกลางลูดี้ ลาโปเต้ ลูดี้ตรงกลาง ที่โมราต้าวันทูเล่นชิงไปฝั่งซ้ายครับ มิลิโนมิลิโนมาที่โมราต้ายิงติด หน้ากรอบเขตโทษกาวีแย่งบอลไม่ได้ เสียบอลให้โคเชียโคเชียสวนกลับ มาที่มูลูกาบูลิต เมเจอร์ มาจะไม่ผ่านสเปนเหมือนกันครับตรงกลาง ได้อยู่ที่โคเชีย คามิลิสไปที่โควาซิชถึงไม่ไม่ถึงครับ เสียบอลให้สเปนเข้าเข้า มาที่เฟอร์ฟัน เฟอร์ลันขอไปครับ กระชากขึ้นมาฝั่งขวา กาวี โมราต้า ก็เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นคู่นี้ครับทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติโครเอเชีย ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามาในจังหวะนี้โครเอเชียบุกขึ้นมาที่เปริซิชกระชากมาฝั่งซ้ายยาวๆครับเปริซิชมองหาเพื่อนในกรอบโทษย้อนไปที่โควาซิชโควาซิชหาโอกาสล็อกหน้ากรอบโทษจ่ายติด โรดี้ สเปนสวนกลับที่โมราต้า มาที่ โอยาซาเบลโอยายิงเท้าซ้ายโอ้โหเกือบมุดคานจังหวะนี้ครับ สวนกลับมาทางด้านสเปนเกือบได้ประตูจังหวะนี้ลูกตั้งเตะครับ ลิวาโควิด เปิดขึ้นมา ตรงกลาง ไม่ผ่านผู้เล่นสเปนครับ เฟรัน วนครึ่งบอลคลองบอล เบอร์สิบเอ็ดไปที่กาวี กาวี ชักไปได้ยาวเกินไปเสียบอลให้โครเอเชีย มาเจอกลับมาที่โบสวิต มาเริ่มกันที่กวาดิโอครับ โบสวิตครั้งตรงกลาง โบสวิต ฝั่งซ้ายโควาซิชเติม กลับที่โบสวิตครั้งจ่ายขึ้นมาเปริซิตเปริซิตจ่ายไปในหน้ากรอบโทษยังเป็นบอลของโครเอเชีย ลูกาโมลิสมาที่โบสวิต โควาซิต เปริซิต เปริซิตจ่ายติดตอกส้นจังหวะนี้คู่คิกหน้ากรอบโทษสเปน เป็นบอลสเปนคลองบอล ฝั่งขวา เล่นชิงกันขึ้นมาครับของเราเขาว่าเขากระชากลูกนี้จะแตะแล้ววิ่งกัน โดน สกัดไว้นิดนึงครับ เอายังเป็นบอลของสเปนที่โมราตา เบอร์ยี่สิบเอ็ดจ่ายทะลุช่องไปที่มาเมริโนยิงโอ้โหลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบ
Well, he strikes it cleanly, no doubt about that.
โอ้โห ทางด้านสเปน ครับโอกาสหน้ากรอบเขต
But unfortunately, he's missed the target.
โทษโล่งๆ เบอร์หกเท้าซ้ายลูก นี้ครับยิงหลุดเสาออกไป
Not a score there.
โอ้โหน่าเสียดายครับ กองจับมาที่
Well, what a chance to take the lead, and doesn't he know it?
ผู้จัดการทีมเลย
But will they get a better one than that?
ทีมชาติสเปนไม่ได้ ประตูครับจังหวะเมื่อสักครู่ เปิดยาวมาตรงกลาง ไม่ผ่านลูดี้
Oh, they've lost it.
โคสิตครั้งโครเอเชียครับเริ่มครองบอลได้
He continues to
บุกใส่ สเปนโครเอเชียมาที่โคซิตเอออยู่ที่กับโคซิต โครเอเชีย เปรซิต
Perisic.
ตอกส้นไหนกรอบเขตโทษคามาลิสยิงติด
Teammate in support. Finish this. Crucial intervention just then amid impending danger.
ยังไม่ เป็นประตู ครับทางด้านโครเอเชีย สเปนสวนกลับเฟอร์ลันเฟอร์ลันโชว์หนึ่งสเต็ป นี่คาวาฮาวและนี่คาวาฮาวไปที่โรดี้
Carvajal. Ball with Rodri.
โรดี้ตักมาฝั่งขวามีพื้นที่ครับ
Decent looking pass.
เฟอร์ลันตอเลสเฟอร์ลันตอเลสว่าไงย้อนกลับมา
And options in the centre.
กาวี ในกรอบเขตโทษเบอร์ยี่สิบเอ็ดยิงติด
Fine tackle there to prevent the chance.
โครเอเชียสวนกลับ เมเจอร์ เล่นชิงกันไปคามาลิสไปที่ เมเจอร์
Lovro Majer.
ฝั่งนู้นมีพื้นที่ครับเปริซิตไม่จ่ายเสียบอลให้สเปน
Perisic. And the ball back with Spain now.
เมริโนไปที่กิมิ กิมโด
Mikel Merino.
เมริโน
Grimaldo with it. Now relying very much on their passing game in a bid to take the lead.
ตรงกลางหน้าใน กรอบโทษบอลต้า กาวีกลับตัวยิงโอ้โห
Well, powerful effort, but just wide.
เหมือนจะเข้าลูกนี้ กลับตัวยิงบอลย้อยๆครับแต่ไม่ตรงกรอบบอลออกหลังไปลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ กองจับมาที่ผู้รักษาประตูโครเอเชียครับ จะเป็นคนเปิดขึ้นมา ดิวาโควิส เปิดยาวขึ้นมา บอลลงครับเปริซิต
Borna Sosa.
โซซา มาที่เปริซิตฝั่งซ้ายมีพื้นที่ยาวๆครับเปริซิต
Perisic the ball.
เปริซิตมองหาเพื่อนในกรอบเขตโทษ
And now Perisic.
ตักในได้ขึ้นมงยังไม่พ้นเขตอันตราย
The width into the box.
มีผู้เล่นล้มลงไปครับในกรอบโทษ วันนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบสี่สิบ
Is that
ห้านาที
for the first half here?
ครับ สำหรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครึ่งแรกครับสเปนพบกับโครเอเชีย พักสักครู่
Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
ไปรอรับชมครึ่ง หลังกันต่อฮะ
Well, it certainly wasn't his best half of football. He was slightly off the pace and he gave the ball away too easily at times. But we know he can do much better, so I'm expecting more from him in the second forty-five.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับฟุตบอล ยูโร สองพันยี่สิบ
Underway then in the second half.
สี่ ครับทีมชาติสเปนพบ กับทีมชาติโครเอเชีย
Two teams matching each other just about stride for stride.
สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัว เริ่มเกมครึ่งหลังเป็นบอลของโครเอเชียครับอยู่ที่โควาซิช โควาซิชไปเองจ่ายมาที่คามา
Kovacic
ลิสคามาลิสในกรอบเขตโทษเท้าขวายิงโอ้โหยัง
seducing with his passing.
super save ยังไม่เป็นประตู สเปนโมเซลมา สวนกลับ
Well, that's a sad end to the attack.
มันที่ฝั่งซ้าย มาริโอไม่ผ่านลูกาโมลิสตัดบอลได้เป็นบอลของโครเอเชีย
Well, the keeper's made a good save, but you just sense a goal is coming soon.
โครเอเชีย จ่ายติด สเปนมาที่โมราต้า โรดี้จ่ายทะลุช่องขึ้นมาเกือบหลุด
Gavi.
เฟร์รานตอเรส
And he has options available.
เฟอร์รานตอเรสจ่ายไปฝั่งขวาเดนนี่เขาเฮาเติมมีพื้นที่เพื่อนรอในกรอบเขตโทษเยอะแยะจังหวะนี้เฟอร์
Carvajal.
รานตอเรสยิงเท้าซ้ายติด
And it might be. Determined defending.
ยังได้อยู่
Angles it back.
สเปนเฟอร์รานจ่ายในกรอบโทษกวียิง super save ยังไม่เป็นประตูโอ้โหผู้รักษาประตูสองทีม
Mopping up defensively.
แบบเหนียวครับคู่นี้ โครเอเชียว่าไง ยังเป็นบอลของสเปนกาวี วันที่เฟร์รานตอเรสอีกครั้งในกรอบเขตโทษจะจ่ายให้โมราต้าไม่ถึง
Torres. Really fine piece of defending play to break it up.
โครเอเชียตัดบอลได้ แปซิตฝั่งซ้ายโอ้โหเริ่มต้นเกมครึ่งหลังครับ ครึ่ง หลัง
He's found a pocket of space.
ต้นเกม ทั้งสองทีมแลกกันแล้วครับตอนนี้ โควาซิตโควาซิต
Kovacic.
หาโอกาสโดนเสียบจังนี้จานฟาว ไม่ฟาวครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ
The challenge that was required.
สเปนลาปเต้มาฝั่งซ้ายครับกิมาโด กิมาโด ล็อกวนคืนกลับไปที่เดิม ยังไม่มีเพื่อนเติมเอาใจพลาดครับจังหวะ นี้
Spain unable to hold on to the ball.
หมุดโยนบอลอยู่ที่ลูกาโมลิส ฝั่งขวาเมเจอร์ เมเจอร์
Considerable progress with the ball.
มาเจอร์ เมเจอร์เมเจอร์ล็อก เพื่อนเติมมาที่ส แตนนิซิต
Opportunity to deliver the cross.
สเตนิซิต บอลเสียบอลให้สเปนครับโครเอเชีย ฝั่งซ้าย
Mikel Merino.
เมริโน ตรงกลางโรดี้
Well, we're into the final half hour.
จ่ายขึ้นมาก็ โดน ครับดู
They have the ball once more.
pressing บอลของโครเอเชียครับ pressing เกมสูงครับสเปนขึ้นเกมไม่ได้ เสียบอลให้โครเอเชีย
Modric.
ลูกาโมลิส เมเจอร์ เมเจอร์เปลี่ยนไปฝั่งซ้ายครับ
Looking for that final pass, looking for the goal that will put them ahead.
โควาซิช อันนี้เมเจอร์ ครั้งโอ้โห ค่อยจ่ายจังหวะนี้โซซ่าหน้าก่อนในกรอบเขตโทษไม่ล้ำจังหวะนี้ยิง super save ล้ำหรือเปล่า
The offside flag has gone up and it grinds to a halt.
น่าจะ เป็นการล้ำหน้าครับจังหวะเมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนตัวครับ
Well, they've decided to make a change.
เบอร์ยี่สิบเอ็ดออกส่งเบอร์ยี่สิบห้าลงมาสเปน โอโม เบอร์ยี่สิบเอ็ดชื่ออะไรครับขออภัยด้วยตอนนี้เบอร์ยี่สิบห้าลงมาแล้วสเปนแก้เกมครับ ตรงกลางเกาอี เกาอีจะล็อกหลบไม่ผ่านเพสซิ่งเกมสูงของโคโครเอเชียเมเจอร์จ่ายติดเหมือนกัน เฟรันโตเลสมาที่โมราตาฟอเรสเฟรันโตเลสจากกระชากจังหวะเมื่อสักครู่ไม่ผ่านทีมโครเอเชียครับ
And now Perisic.
โซซ่าฝั่งซ้าย โซซ่าไม่ผ่านเข้าเป้า สเปนตัดบอลได้สวนกลับเฟรันโตเลสเฟอร์ลันตักมาไม่ถึงโมราต้าบอลออกข้างลูกทุ่มฮะจังหวะนี้ฟาวหรือเปล่า
It is a free kick.
น่าจะเป็นลูกฟรีคิกครับ ก็ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับ การจำลองแมตช์ยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ สเปนเล่นลูกฟรีคิกมาที่เดนิคาวาว กาวี กาวีจ่ายไปฝั่งขวาที่เมริโนเมริโนล็อกหลบสวยเมริโนย้อนกลับมาที่โมราต้าโมราต้ามาที่เฟอร์รันตอเรสเรียบเลยโอ้โหสามสี่จังหวะครับในกรอบเขตโทษ สเปนเอาจนได้ go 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 โอ้วิ่งกระโดดมาดีใจนอก สนามครับ ผู้เล่นทีมชาติสเปนมาดูภาพช้าครับหนึ่งจังหวะ สอง สามครับจังหวะนี้ เป็นประตูครับสเปนขึ้นนำ สเปนหนึ่งโครเอเชียศูนย์
Again here, one nil the score. Gvardiol.
โบสวิต ทีมกาโมลิครับ โครเอเชียต้องทำอะไรสักอย่างครับทีมชาติโครเอเชียมาเจอร์ มาเจอร์ย้อนไปที่กาโมลิ โมลิไปที่มาเจอร์ฝั่งขวาอีกครั้ง มาเจอร์โลนเสียบจังนี้จานฟาว
Really poor timing, and some will argue that he was asking for
เป็นทางด้าน
And that is
คิมบาโดครับโดนใบเหลือง
Referee is absolutely right.
ไปเสียบมาเจอร์ครับ จังหวะนี้บอลไปได้คนห้ามไปครับ
Well, he's not happy, is he? He just needs to calm himself down here.
มีการเปลี่ยนตัวฮะเขาว่าเขาออกส่ง
Now is the time to go.
ใครลงมาเนี่ยเบอร์สิบเจ็ดครับ จังหวะนี้เป็นลูกฟรีคิกของทีมชาติโครเอเชีย ลูกาโมลิยืนชูบอลมีเพื่อนร่วมทีมวิ่งมาใกล้ๆเล่นสั้น ที่โควาซิตโควาซิต โควาซิต โควาซิตว่าไง โควาซิตเลี้ยงไปจ่ายให้โบโซวิตไม่ผ่านสเปน สวนกลับมาที่โมราต้า
Breaking at pace is always a possibility.
ฝั่งซ้ายสเปนเติม ออตโม มาที่กิมิโด กิมิโดจ่ายไปที่เมริโนเมริโนไม่ออตโมออตโมโมราต้ามีพื้นที่จังหวะนี้กาวียิงโอ้โหเติมขึ้นมาครับ
Grimaldo. Well, the main conclusion is made it far too easy for the keeper.
แปะ ด้วยเท้าซ้ายบอลเบาเกิน ไปเอามือประตู
I don't think he can believe it.
เปิดขึ้นมา
That's such an easy save in the end.
เอาบอลลง สวยสเตนิสเตนิซี่สเตนิซิต
Mario Pasalic.
สเตนิซิตอีกครั้งฝั่งขวาของโครเอเชีย
Well, they're attacking, but time is the great enemy.
ลูกาโมลิส ฝั่งขวาเปิดไปเอาบอลลงคามาลิสตอกส้นมาที่สเตนิซิตอีกครั้ง เป็นบอล
And this is Brozovic.
เป็นบอลของโครเอเชียครับจังหวะนี้ไม่ผ่านลอปเต้
Nicely timed tackle.
สเปนสวนกลับออสโม โมราต้า เราเพิ่มเติม กิมิโดกิมิโดไปฝั่งซ้ายโมราต้าวิ่งนำทางแล้วออสโมจ่ายไม่จ่ายยังไม่จ่ายล็อกล็อกบอล
Grimaldo.
เมริโนมาที่โมราต้าโมราต้าโอ้โหกาวีอีกครั้งครับจังหวะครั้งที่สองยิงแบบเบาๆครับจังหวะนี้ ไม่ได้ประตูที่สองครับทางด้านสเปน
And just five minutes remaining.
ชิตาโร่เอาเสียบอลให้สเปนครับบอลอยู่ที่โมราต้าโมราต้าในกรอบเขตโทษมาที่เมริโนยิงติด
To get a body in the way.
โครเอเชียสวนกลับ ปาซิลิส ปาซิลิส ปาซิลิสขออภัยครับ
Modric.
บอลที่ลูกาโมลิส
Josip Šutalo.
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับก่อนเวลาบาดเจ็บ
Josip Stanisic.
สกอร์สเปนหนึ่งโครเอเชียศูนย์ครับ
And forward they go, chasing the game.
ฝั่งขวา ต้องเปิดไปในกรอบโทษตรงนี้จานบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมฮะ
Taking into account all the stoppages.
ทดเวลาสองนาทีครึ่งหลังมีการเปลี่ยนตัวจังหวะนี้ฟารันโตเลสออกส่งวิลเลียมลงมา
Well, the corner it is, and they know they've got to be
ลูกาโมลิจะเป็นคนเปิดผู้รักษาประตูขึ้นมาแล้วขึ้นไปได้มงสลับมาครับสเปน
clattered out of there.
เก็บบอลได้ไหมสวนกลับไม่ได้ครับยังเป็นบอลของโครเอเชียจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ฮะ
Free kick given.
เป็นทางด้านโครเอเชียไปฟาวล์ทีมชาติสเปนครับ ก็เข้าทางครับจังหวะนี้ไม่รีบฮะลาปเต้ เล่นลูกฟรีคิก เล่นสั้น ทีละปเต้ครั้ง จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ เก้าสิบ นาทีครับเป็นว่าสเปนชนะโครเอเชียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็ออกชื่อนักเตะคนไหนไม่ถูกหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลกระทบต่อสถานการณ์สถานการณ์จริงครับสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ รับชมกันที่ช่อง YouTube เมลเกม ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปไว้พบกันโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
His movement was so clever.